ย้อนมาที่ พบกับวาสนาอีกครั้งหนึ่งครับ ชีวิตของเธอ เคยมีความสุขสบายอยู่บนเรือนใหญ่ เกณฑ์ชะตาชีวิตของคนเราไม่แน่นอน
ชะตาชีวิต ผิดเพี้ยน เมื่อขาดแสงเทียนส่องทอง ใจแม่ เช้า กับชุ่มช้ำพะลูกตาดำทนได้ ถึงใจแม่ดาขอ รับดวง ขอเป็นเรือพวง ลากแพ้ เพื่อพิสูจน์ ชาติ รักแท้ สู้ เพื่อลูกแม่ วันใหม่ อโห สิกรรม เรื่องเก่า จะสู้ เพื่อเจ้า แรงใจ
ต้องทนมีชีวิตอยู่เพื่อลูกตาดำๆ
ลูกรักเอ่ยเจ้าเกิดมา แสนอนาถในวาสนา บิดาเขาไม่ ปราณี ทารกใด ในโลกนี้เขากำเนิดมี พ่อแม่ ยังดีสุขสันต์ ปัญญา เติบโตแล้วเจ้าแก้วตา เพราะแม่ ชั่วช้า จึงพ ไม่เสีย
ด้วยเหรอเอามา
ใจเบาเชื่อคำหลงสวัสดขาดคนใจดำก่อกรรมแม่ เด็กแดงแดง
ตั้งไหนนี่ไหม
ชี
บังไหม
วิตรักมาเปลี่ยนแปลงเหมือนกำแทรกแซงปล่อยเด็กแดงแดงให้รับเวรกรร
เอานอนลงก่อนก็ได้
ม เติบโตแล้วเจ้าแก้วตา เหลือเพียงมารดา ที่ได้เห็นหน้ากัน พ่อคุณทูลหัว อย่ามองอย่ามัวโศกสัน ถึงคุณพ่อ เดียฉัน แม่จะกัดฟันเฝ้าเลี้ยงลูกเอง
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ คำพระท่านว่าไว้
ลงสวัสดขาดคนใจดำก่อกรรมแม่ เด็กแดงแดง ชี วิตรักก็เปลี่ยนแปลงเหมือนกำแทรกแซงปล่อยเด็กแดงแดงให้รับเวรกรรม เติบโตแล้วเจ้าแก้วตา เหลือเพียงมารดา ที่ได้ เห็นหน้า กัน พ่อคุณทูลหัว อย่ามองอย่ามัวโศกสัน ถึงคุณพ่อ เดียฉัน แม่จะกัดฟันเฝ้าเลี้ยงลูกเอง
ชีวิต ของคนเรานั้นไม่แน่นอน ทั้งสองแม่ลูก กอดคอกันร่ำไห้ มีแต่ความทุกข์และน้ำตาเป็นเพื่อน
แม่จ๋าแม่ร้องไห้ทำไมใครทำอะไรแม่ โห เปล่าจ้ะลูกบุญน้อย แม่ไม่ได้ร้องไห้ซะหน่อย เมื่อกี้นะฝุ่นมันเข้าตาแม่ น้ำตาแม่ก็เลยไหลจ้ะลูก แม่ไม่สบายไม่ใช่เหรอแม่กินยาหรือยัง แม่กินยาแล้ว แล้ววันนี้อาการแม่ก็ดีขึ้นแล้ว
มาแล้วครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวพรุ่งนี้แม่ก็คงจะไปทำงานได้
ต้นเหตุสำคัญของเรื่องนี้
บุญน้อยไม่ต้องเป็นห่วงแม่นะ
แต่งตัวเป็นนางเงือกออกมาเลย เดินยักย้ายส่ายสะโพก
อีวาสนา
วาสนาไหว้ค่ะคุณนาง
เอาของพวกมึงกองไว้ตรงนั้น เป็นอะไร ร้องห่มร้องไห้ ญาติฝ่ายไหนมึงเสียกันฮะ นี่มันกี่โมงกี่ยามแล้ว ทำไม มานั่งกันอยู่เฉยๆเหรอ พวกมึงน่าจะรู้